ทีที่1ทีที่2ทีที่3ทีที่4สวัสดีนะ วันนี้ทุนเรามา900นะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ เด็กที่อายุต่ำกว่า18 ปีไม่แนะนำให้ทำตามนะ เหนื่อยที่จะเตือนแล้วนะ ลิงก์อยู่ข้างล่างเหมือนเดิมย้ำอีกสักหนึ่งดอกนะ วันนี้ทุนมา900 ไปที่เบ็ด10นะ กับสมบัตินะ เป็นเกมที่ติดใจระดับหนึ่งนะ ดูว่าวันนี้จะนำจ่ายเราเท่าไหร่ หรือจะเอาของเราไปนะ นี่ดู โอ้โห ดอกเดียว เอาไปเกือบหมด เอาคืนมา592อ่ะ ตอนนี้เรากำไร500 A โอ้โห ดอกนี้ A เต็มเครื่อง ได้มา240เอาไปขยับเบ็ดดีกว่านะในเมื่อมันมาแล้ว เบ็ดยี่เลยละกันนะจ๊ะ เข้าฟรีสัก2ทีแล้วไปนะ โอ้โห เข้าแล้ว พอบอกจะเข้าฟรีสัก2ที มันเข้ามาให้แล้ว1ทีเลยนะ ดูสัญลักษณ์อะไรจะเปลี่ยน ขอเป็นตัวนำจ่ายน้อยอย่างเคอย่างอะไรอย่างนี้นะ โอ้โห เป็นตัวหนักด้วย ไป7หมุน ขอล็อกวายแถว2แถว3พอ โอ้ไปล็อกสกไกลเลย อ่ะล็อกแถว2บวกอีก1ฟรี อ่ะเริ่มนำจ่ายแล้วนะ แต่นำจ่ายมันน้อยจัดอ่ะบวกอีก1ฟรี ไป มันเป็นตัวออกยากนะครับเพื่อนๆไปอ่ะแถว4เพิ่มมา อ่ะบวก1มาอีก อ่ะเนี่ยบันเทิงนะ2ทีสุดท้ายเนี่ย2ทีสุดท้ายเนี่ยบันเทิงยังไงก็ได้น้ำเต้ากระดิ่ง QA ดอกนี้เน้นๆไปที่529 เบ็ดเสร็จ10หมุนเข้าฟรี scatter เราได้มา 1,003 บาทถ้วน ไป นี่ก็ต้องขยับ bet ดีครับ bet ละ40พอ ผมไม่อยากโลภนะ นี่กระดิ่ง โอ้โหกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกริ้ง 1,920ขยับ bet มาเป็นเรื่อง อ้าวเข้าฟรีอีกที โอ้ยเลขสวยด้วย ขอเป็นตัวที่มันออกง่ายๆนะลูกพ่ออย่าง KA อะไรอย่างเงี้ย นี่ถ้าล็อกแถว2แถว3แถว4เหมือนเดิมนะสวยแถว3มาแล้ว1นี่48โอ้ยทีอย่างนี้เคไม่ออกอะ อ่ะ เนี่ยมาแตก2ทีสุดท้ายเหมือนเดิมเหมือนกันเลยนะ อ่ะฟรี1สวยงาม โอ้โห เต็มกระเบล เบ็ดเสร็จ8หมุน เข้ามา 1,600โอ้ก็สวยนะ เราลองขยับ bet สัก100ไหมครับเพื่อนๆ ไป bet 100สัก8ทีนะ นับไปพร้อมกันดีกว่านะ ทีที่1ทีที่2ทีที่3ทีที่4แตกให้เรานะ โอ้โห ทีที่5ทีที่6ทีที่7ทีที่8นี่แตกอีกแล้ว 2,880 อ่ะอีกสัก3ที อ่ะพอ 9,000 พอนะจ๊ะ หรือจะเอาทะลุหมื่นไม่เอาดีกว่านะ ยังไงวันนี้ขอตัวก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย